รัฐมนตรีต่างประเทศเผยรัฐบาลเร่งเดินหน้าทำเกาะเต่าโมเดลปรับทุกจุดให้ปลอดภัยย้ำคดีแรงงานพม่าฆ่าสองนักท่องเที่ยวอังกฤษไม่กระทบความสัมพันธ์เพื่อนบ้าน เก้าถึงสิบ ตุลาคมนี้นายกรัฐมนตรีเยือนเมียนมาเน้นด้านเศรษฐกิจ นี่คือภาพแรกของเจ้าหน้าที่มูลนิธิฮาตูหนึ่งในผู้สูญหายพร้อมกับตันชัชวาลขณะนำเฮลิคอปเตอร์บินค้นหานักปีนเขาที่เมียนมาทั้งสามคนมีสภาพอ่อนเพลียบอกเดินเท้าออกจากป่าสิบวันจึงพบหมู่บ้านลานซาเตรียมนำหอบินไปรับพรุ่งนี้ ปลัดกระทรวงคมนาคมรับข้อเรียกร้องสมาคมพัฒนารถร่วมเอกชนขอขึ้นค่าโดยสารรถร้อนรถแอร์สองบาทสองแถวสามบาทตลอดสายหลังราคาพลังงานปรับสูงขึ้นแนะรัฐแจก หนึ่งพัน บาทต่อเดือนให้ประชาชนเลือกใช้บริการขนส่งเองพร้อมยกเลิกรถเมล์ฟรีเสนอรัฐมนตรีพิจารณาคาดในสัปดาห์นี้ ที่อำเภอเบตงฝนตกหนักดินอุ้มน้ำไม่ไหวสไลด์ทับบ้านพังเจ็ดหลังในอำเภอสั่งปิดเป็นพื้นที่อันตรายหลังพบทรุดตัวอย่างต่อเนื่อง
สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรามารีนคอลลาเจนไตรเปปไทด์ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม ผลิตภัณฑ์โปรเมดแอคเน่สปอร์ตเจล